ทีนี้พอผู้พิการเขาได้ฟังข่าวแบบนี้แล้ว วันนี้โอ้โหที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสมุทรสาคร ตำบลโคกคามอำเภอเมืองสมุทรสาคร บรรดาญาติหรือแม้กระทั่งตัวผู้พิการเองไปที่นั่นกันเยอะเลยค่ะเขาไปติดต่อขอทำบัตรที่หมดอายุไปแล้วเขาบอกว่าเขาพลาดการรับเงิน10,000
ครับ
บาทรอบแรกไปก็เลยคิดว่าจะต้องมาดำเนินการเพื่อจะขอรับเงินพอไปดูในส่วนของผู้พิการเฉพาะที่สมุทรสาครนี้นะคะเขาบอกว่ามีผู้ที่บัตรหมดอายุอีกกว่า585 คนเขาก็มาขอต่อบัตรผู้พิการกันสามารถติดต่อขอทำบัตรได้นะที่ศูนย์บริการคนพิการได้ทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะหรือว่าคนที่เป็นญาติเป็นผู้พิการไม่สามารถที่จะไปต่ออายุได้เองก็บอกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ได้และเดี๋ยวเขาจะดำเนินการต่ออายุบัตรให้จะได้รับเงินกันในรอบต่อไปนักข่าวไปถามผู้พิการและคนที่มาดูแลผู้พิการที่มาต่ออายุบัตรในวันนี้นะคะเขาก็บอกว่าเสียดายค่ะคือไม่ทันได้ดูว่าบัตรอะหมดอายุก็เลยพลาดเงินรอบแรกไปเลย
คือเสียดายมากตรงไหนรู้ไหมฮะปกติเบี้ยคนพิการเนี่ยมันน้อยแต่เนี่ย10,000
ค่ะ
บาทเนี่ยเท่ากับเหมือนแบบรับเบี้ยมาตั้งนานเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเสียดายมาก วันนี้ก็เลยมากันเยอะมากฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเงินจำนวนมากแบบนี้มันสามารถช่วยชีวิตเขาได้ในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะเรามีเสียงของทั้งญาติและในส่วนของผู้พิการมาฝากกันค่ะ
เพิ่งขาดปีเนี้ย คันเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อะไรพอวันนั้นหยิบขึ้นมาดูมันก็เลยรู้ว่ามันขาด
มันขาดแล้วทีนี้เงินก็ไม่เข้า
ยังไม่ได้เข้า
แล้ววันนี้ต้องมาทำอะไรบ้างคะ
วันนี้หนูจะมาดูเอกสารเพราะก่อนหน้านี้หนูยื่นกับทางอบตให้อบตช่วยดำเนินการให้แล้วพอดีว่าเห็นว่ามันช้าเราก็เลยวิ่งมาเอง
เพื่อที่จะรอรับเงินอันนี้ใช่ไหมคะ
ก็ด้วยแล้วก็แต่คือปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามันขาดตอนไหนด้วยไง แต่ถามว่ารู้เรื่องเงินก่อนไหมไม่รู้เพิ่งจะรู้หลังจากเราเดินเรื่องต่อแล้ว เราก็อยากให้พี่เขาได้เพราะเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายก็คืออยากให้พี่เขาไปใช้จ่ายของเขาส่วนตัวเพราะ ชีวิตประจำวันเขาต้องมีรายจ่ายอยู่แล้วซึ่งเขาอยู่กับเราก็จริงแต่เราก็บางครั้งเงินก้อนนึงสำหรับเขาเขาก็น่าจะดีใจยิ่งกว่าเพราะเราอยู่กับเขาเป็นแค่ผู้ดูแลเราก็ให้อะไรเขามากไม่ได้อย่างเงี้ย
เมื่อ2-3 วันนี้ค่ะ ไม่ได้อ่านว่าอ่านหนังสือไม่ออกก็ไม่ได้อ่านค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มาทำต่อบัตรค่ะ
เหตุผลที่มาต่อวันนี้เพราะอะไรคะ
<laughs> ก็อยากได้เงินกับเขาเนาะเราก็พิการเนาะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ก็อยากได้เงิน
เสียดายไหมคะที่ไม่ได้รอบแรกเพราะบัตรหมดอายุ
เสียดายเพราะอ่านหนังสือไม่ออกก็ไม่รู้นึกว่ามันตลอดชีพมันก็ไม่รู้ไง
ทางด้านของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยอธิบายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนของผู้พิการนะอย่างที่บอกกันไปว่าใครพลาดโอกาสครั้งนี้ก็ให้มาดำเนินการติดต่อแล้วคุณก็จะได้รับเงินเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง22 ตุลาคมแต่ว่าถ้าตุลาคมยังไม่ทันอีกนะยังมีพฤศจิกายนแล้วก็มีธันวานะคะสุดท้ายแล้วการต่ออายุทั้งหมดควรจะทำให้แล้วเสร็จก่อน 3 ธันวาคม 2567 เพื่อจะได้รับสิทธิในการรับเงิน 10,000 บาทในครั้งนี้ค่ะ
อ่ะ สำหรับคนพิการนะยืนยันนะครับว่าไม่เสียโอกาส
อืม
บัตรขาดก็ไปต่อ เพราะว่า เขาใช้ตัวเลขที่มันมีชื่ออยู่แล้ว แต่ให้ไม่ได้เพราะมันขาดอายุ